มีผู้เข้ามาแน่เนาะค่ะให้ยายไผบอกแวะแวะอยู่ผู้เดียวเลยเนาะ เป็นอีหยังคือบ่เข้ามาแน่เนาะค่ะเพื่อนๆในมื้อนี้ หรือว่าบ่มีความเว้าความคุยแน่ มาโลดก็มาแล้วก็มีความคุยคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม มาจะได้ก็มาโลดค่ะก็สิคุยได้คุยได้ทักได้ทายก่อนนอนเนาะค่ะเนาะจ้ะทักทายกันก่อนนอนค่ะ ฟังเสียงฝนค่ะ นอนก็ฟังเสียงฝนเนาะค่ะเนาะจ้ะ นอนฟังเสียงฝนเนี่ยโอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะค่ะเนาะเย็นๆจ้ะฟังเสียงฝน บรรยากาศเย็นๆเนาะค่ะเนาะ อืม มื้อนี้ก็อาจจะ บ่ฮ้อนปานใดดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนตกฝนตกแล้วก็คงสิเย็นอยู่ค่ะขอบคุณนะคะคนชมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจคำผายมักมวนเนาะค่ะเนาะจ้ะ คำผายมักมวนค่ะ อยู่นี่แหละค่ะอยู่เอ่อที่นอน ค่ะที่นอนอยู่ห้องเอ่อ ห้องแอร์ค่ะห้องแอร์ ก็บ่เคยเปิดดอกแอร์นะคะเนาะมันเปลืองได้ไปได้เปลืองเงินค่ะใส่พัดลมเอาค่ะนี่ บ่อืมปวดขาอยากนอนลงนี่ล่ะนอนบ่ได้ค่ะข้าคุยกับเพื่อนๆอยู่ <laughs> ปวดขานั่งฮอนนั่งพลิกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ปวดแห้งค่ะปวดแห้ง อืม ปวดขาพี่น้องเอ้ย ตาก็แม่นขาห่าง นั่งบอกกับพี่น้องก็นั่งบอกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย เออนั่งบอกก็ไม่ได้ย่างเนาะก็นั่งเว้าได้อยู่ค่ะแนวบ่ได้ย่างแหมนั่งซื่อๆแหมเนาะค่ะเนาะก็คงสิเว้าได้อยู่ดอกเนาะจากเพื่อนๆเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเด้อทักทายเด้อค่ะเด้อจ้าฝนสิตกอีกแล้วเห็นบ่กำลังสวดๆมาแล้วพี่น้องเอ้ยตกมาเลยตกมาเลยตกกลางคืนแล้วก็เนาะกะบ่ได้เสียเวลาดอกเนาะจ้าเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายามเว้นอย่าตกเถาะขอร้องหลายๆค่ะ มาตกยามที่ว่าพักผ่อนนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะจ้ะ มันจะบ่ได้เสียเวลาเนาะค่ะเนาะจ้ะคันตกกลางวันเฮากะไปเฮ็ดงานแม่นบ่คนไปเฮ็ดงานกะมันก็บ่สะดวกเนาะค่ะเนาะจ้ะ มันก็เป็น กวนเนาะค่ะเนาะกวนตกกวนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มาตกยามคืนค่ะถึกลักษณะอยู่ดอกค่ะเพราะว่ากำลังสวดๆอยู่ค่ะสิตกเบิดคืนแล้วมันคงแต่ว่าบ่แห้งมันแห้งมาหลายแล้ว ก็ก็คงสิรินซื่อๆเนาะค่ะเนาะจ้ะตอนนี้ก็ได้ บอกแป๊กบอกแป๊กอยู่นั่นค่ะสวดๆอยู่ ค่ะ อืมตกมาโลดคันบ่แห้งก็บ่ว่าดอก สวดๆมาโลดแต่ว่ายามเว้นก็หยุดให้เฮ็ดเวียกเด้อค่ะเนาะแม่นบ่ โอ้ยไปใส่เบิดเนาะเพื่อนๆบอกเป็นชั่วโมงแล้วนี่ ยังบ่ทันมาอยู่ใกล้สิเป็นชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะอืมแต่บ่มีผู้มาหลายยายพัดก็สิไปก่อน ก็สิขอลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะบ่มีผู้มาเนาะ อืมสิลาเพื่อนๆไปนอนตัว อืมบ่มีผู้เข้ามาแหม อืมก็สิไป หาพักผ่อนตัวค่ะถ้ามีผู้เข้ามาก็สิได้คุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ขอบคุณนะคะหนึ่งคนชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เออเยี่ยมแล้วพี่น้อง ที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ พัดลมก็ว่าเย็นเนาะค่ะเนาะจ้ะ สู่อากาศข้างนอกว่าไรพี่น้องอยู่ในห้องมันร้อน มันร้อนค่ะร้อนร้อนพัดลมบ่แม่นร้อนอีหยังเด้อค่ะพัดลมก็ว่าเย็นปานใดร้อน ค่ะแต่ว่าสูดอากาศอยู่ข้างนอกนี่ดีกว่า มันอยู่ในห้องเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็สิอยู่ในห้องนี่ก็มันก็บ่รบกวนผู้ใดแหมอยู่ในห้องแหมอยู่ข้างนอกรบกวนคนข้างเคียงเนาะก็เนาะ <laughs> ข้างเคียงว่าเป็นผู้ใดล่ะค่ะแฟนหลานโอ้ยอีแม่จะมาเฮ็ดอยู่นี่เถาะพะนะอยากไล่พะนะเขาว่า อืมก็ไปในห้องไปว่าซั่นว่า ยายพัดก็เลยย้ายเข้ามาในห้องนี่ล่ะพี่น้อง ก็มาคุยกับเพื่อนๆอยู่ในห้องนี่ล่ะค่ะ ฝนตกบ่เนาะพี่น้องเอ้ยหนึ่งคนชมค่ะ ฝนตกบ่แวกๆไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็ได้ ฝนตกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะฝน มันตกมาเลยตกมาเลย ตกกลางคืนไม่ได้ว่ากันเลยค่ะ ตกมาเลยค่ะไม่ได้ว่ากันสำหรับคลิปนี้ยายพัดกสิขอลาเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อสำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะคลิปหน้าได้หนามอื้นเช้าตีสี่เนาะค่ะค่อยมาพอกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนทุกๆท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายพบกันใหม่เด้อค่ะเด้อมื้อเช้าตีสี่